ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BPLAYTOYS นะครับ ก็วันนี้มาที่กิจกรรม Free Fire X กับ Street Fighter เหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมสายฟรีนะครับ ก็คือชก คู่ต่อสู้นั่นเองครับ ชกกับริวกับชุนหลีนะครับ มี login รับบัตร EVO ด้วยนะครับ ของรางวัลก็กิจกรรมรายวันนะครับ ก็จะได้รับโทเค็นนะครับ เพื่อเอามาเป็นโทเค็นในการต่อยนั่นเองครับ หรือว่าเราจะไปหาตามแผนที่หมวดทั่วไปก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าหมวดทั่วไปเกาะสวรรค์ใหม่นะครับ ได้เยอะดี หรือเล่น 4v4 ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ของรางวัลในการต่อยชนะ 1 ครั้ง ก็จะได้กล่องสุ่มมานะครับ ของรางวัลใหญ่ก็เป็น airboard สวยเลยนะครับ เป็นของ rare ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราต้องต่อยเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 7 คนนะครับ ชนะ 7 คนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้รางวัลใหญ่นั่นเองนะครับ แต่รางวัลใหญ่มันก็สุ่ม drop อีกนะครับ ครบ 7 ครั้งอาจจะไม่ได้ รางวัลใหญ่ก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้ต่อยครั้งละ 2 นะครับ แล้วก็เก็บแบบพิเศษเอาไว้ ต่อยเวลาศัตรูมันปล่อยท่าพิเศษมาใส่เรา เราก็ปล่อยท่าพิเศษสวนกลับไปเลยนะครับ เรามีสิทธิ์แพ้ด้วยนะครับ แต่ถ้าแพ้เราก็จะได้รางวัล token drop เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมต่อยให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็ชนะไปแล้ว1คนนะ โทเค็นก็หาไม่ยากนะครับ แนะนำว่าไปเกาะสวรรค์ใหม่นะครับ ไปตาหนึ่งก็ได้ บางทีก็10กว่าโทเค็นเลยนะครับ บางทีก็เกือบ10โทเค็นนะครับ คุ้มเลยนะครับ เล่นแป๊บเดียว แล้วก็ โทเค็นนั้นสีแดงนะครับ ก็ drop ได้รายวันเลยนะครับ จากกิจกรรมรายวันนะครับ drop วันละครั้งนั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกเป็นก้าหรือว่าเป็นเคนหลีมาชกก็ได้นะครับเพื่อนๆ มันช้าตรงแอนิเมะนี่แหละครับ โอ้โห กว่าจะชกจบแต่ละตานี้ขนาดผมเก็บโทเค็นมาเยอะแล้วนะ ไปยัง โอ้โห เหลือติ่งอยู่หน่อยหนึ่งอีก เนี่ย ถ้าชกแบบครั้งเดียวมันจะประมาณ10เองนะ น้อยมากเลย โอ้โห ครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ป้ายแบนเนอร์ริวนั่นเองนะครับ ของ rare เลยนะครับ ไม่กลับมาแล้วนะครับ ขอบทองด้วย แล้วนี่ครับ airboard นะครับ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูนะครับ ว่าอยู่ในเกมมันจะเป็นประมาณไหนยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว airboard ออกไปดูก่อน นี่นะครับ เท่เลยนะครับ เหมือนกำลังปล่อยพลังอยู่เลยนะครับ ขอบทองด้วยนะครับ ต้องมีเลยนะครับ สายฟรีคุ้มเลย แล้วก็กิจกรรม login 7 วันนะครับ ได้กระเป๋าริวนะครับ น่ารักเลยนะครับ สายฟรีคุ้มเลยนะครับ เป็นของ rare ด้วยนะครับ แค่ login 7 วันก็ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็คงได้กันยกเซิร์ฟแล้วมั้ง รีเวล 1 2 3 น่ารักดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า ตัวกระเป๋าตัว airboard แล้วก็มีตัวร่มด้วยนะครับ ที่ผมได้มานะครับ จากกิจกรรมสายฟรีนะ นี่ตัว airboard เท่เลยนะครับ กระเป๋าก็น่ารักดีนะครับ ใบไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวดูตัวร่มนะ โอ้โห ไม่เห็นลาย แต่ลายจริงๆเป็นลายริวนะครับ ตัวสำหรับตัวร่มชูชีพนะครับเพื่อนๆ ระยะเวลาการเล่นกิจกรรมนี่ก็มาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งทำคลิปมาลงไง ก็เก็บข้อมูลมาก็ทยอยอัดคลิปมารวมกันไว้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้กันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อยให้ดูนะครับ วิธีการต่อยให้ได้เยอะเพื่อจะเอาร่มนั่นเองครับ เลือกขีดรอให้ขีดมันใกล้จะเป็นสีแดงแล้วก็กดชกเลยนะครับ ดูที่จะได้ นั่นไหม โอ้โห ชกได้น้อยนะครับ ถ้าเรากะจังหวะดีๆนะครับ แป๊บเดียวก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับ แล้วก็อาวุธสุดแรนะครับ จากกิจกรรม Free Fire X กับตัว Street Fighter เป็นอาวุธของชุนหลี่นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ มีอาวุธของริวมานะครับ ของชุนหลี่ก็เป็น MP5 นั่นเองนะครับ damage 2นะเสียดายไม่มีลั่นไง ก็มาในตู้สุ่มคนละอย่างกับ ตัว AWM ของริวเลยนะครับ อันนี้เป็นตู้สุ่ม ระยะเวลาการร่วมกิจกรรมก็ 7-13 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ เป็นตู้สุ่ม 9 ทีนั่นเองครับ เลือกสุ่มแบบธรรมดา ก็สุ่ม โอกาสออกของแรนี่ค่อนข้างน้อยนะครับ แนะนำว่าให้สุ่มแบบพิเศษนะครับ ตามที่ GM บอกก็คือว่าเราจะได้รับแน่ๆการันตี 3 รางวัลใหญ่เลยนะครับ ice wall airboard แล้วก็ตัวปืนนะครับสำหรับสุ่มแบบพิเศษนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าสุ่มแบบพิเศษ ปืนมันเป็นของ rare แล้วก็เอฟเฟกต์อลังการดีนะครับ ค่า stat ก็พอใช้ได้นะครับ แต่สำหรับคนชอบลั่นก็น่าจะผ่านนะ แล้วก็กิจกรรมที่มาซ้อนกับกิจกรรม Free Fire X กับตัว Street Fighter ก็เป็นกิจกรรมยูโรนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมี แจกเสื้อฟุตบอลไปไงสำหรับ top up นะ ราคาตู้สุ่มก็ 9 เพชร 39 79 149 249 349 499 599 รวมทั้งหมดก็ 1,922 เพชรนะครับสำหรับผู้ที่เหมาหมดตู้นะครับ เหมาหมดตู้มีอะไรกันบ้างล่ะครับ ก็มีชุดโรนัลโดนั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดผู้หญิงชุดปลาคาร์ฟนะครับ กิจกรรมก็เหมือนเดิมแล้วนะครับ ตู้สุ่ม8ทีเลือกของที่ไม่ต้องการออกไป2ชิ้น แล้วก็เลือกสุ่มของรางวัลที่เหลือนะครับ ถ้าใครไม่อยากได้ของรางวัลใหญ่ จะสุ่มแบบผมก็ได้นะครับ ที่ผมมาเอาก็คือ รองเท้าไฮไลท์นั่นเองนะครับ ผมหมดกับรองเท้าไฮไลท์กับกล่องสุ่มไป น่าจะเกือบ1,000เพชรเลยนะครับ ก็ยังไม่ออกเลยนะครับ มาแบบนี้ก็เลยเอาเลยดีกว่า ยังไงมันการันตีได้ชัวร์ไง อยู่ที่ว่าเราจะได้ตอนสุ่มรอบไหนนั่นเองนะครับ ชุดโรนัลโดก็ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะ แรมากกว่านี้นะครับ ก็แป๊บเดียวก็กลับมาแล้วนะครับ นี่นะครับรองเท้าไฮไลท์ผมยังไม่มีนะครับ เขามีกันเกือบทั้งเซิร์ฟแล้วมั้ง เอาเลยครับ จัดไป9เพชร กองสุ่ม skin ปืน ไม่ออกแน่เลย ผมว่าน่าจะออกยากอยู่นะครับ39เพชรจัดไป ก็ยังไงผมว่าจะสุ่มไม่ได้แล้วกันนะครับ โอ้โห skin น้องหมามีแล้ว ของในตู้มีแล้วเกือบหมดนะ กล่อง โอ้ผมว่ารอบหน้านี้น่าจะได้แล้วนะ คงไม่ออกเสื้อบอลออกเสื้อบอลจริงๆด้วย โอ้โห เหมือนล็อกไว้เลยครับ ของรางวัลดีๆ ออกอันท้ายๆ ถ้าเหมาหมดตู้เนี่ย 1,900 กว่าเพชรเลยนะครับ เกือบ 2,000 เพชร ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรองเท้าไฮไลท์ที่เขามีกัน แล้วแต่ผมยังไม่มี เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เป็นขอบเขียวธรรมดานะครับ รองเท้าก็ไม่ได้แรมากนะครับ แต่ผมไม่มีไง ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันมาจากกิจกรรมอะไรนะครับ แต่ผมไม่ทันไง มาเห็นอีกทีหนึ่งก็อยู่ในกล่องสุ่มรองเท้าแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้
Eyes of the eagle.
กิจกรรม Free Fire Street Fighter ผมยังเหลือสุ่มชุดริวกับสุ่มท่าฮาโดเคนอยู่นะ
Eyes of the eagle.
เดี๋ยวจะทยอยมา สุ่มลงคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ
Eyes of the eagle.
น่าจะเป็นเร็วๆนี้นะครับ 2-3 วันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง
Eyes of the eagle.
B PlayToys ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับอ้อช่วงนี้โควิดยัง ระบาดหนักอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ
Eyes of the eagle.
อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงที่มีคนชุมนุมเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ